สวัสดีครับพี่เต๋าครับ
สวัสดีครับผม
ครับกับละครช่องเจ็ดเรื่องใหม่
ครับ
วันนี้ พี่เต๋ารับบทรับบทเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
ดีครับ ผมเล่นเป็นพ่อนพนะครับ เป็นพ่อของเพชรใน ในเรื่องลูกผู้ชายหัวใจเพชรก็ พระเอกคือน้องแทนแทนตะวันนะครับ แล้วก็นางเอกน้องจริงๆ น่ารักมากน่ารักทั้งคู่จริง ๆ แล้วก็เหมาะสมกัน นะครับ ในเรื่องแล้วก็อย่างที่บอกมันครบทุกรส สุขเศร้าเหงารักดราม่า action นะครับ รวมทั้ง มันจะเหมือนเป็น เอ่อ music series นะครับ ก็จะมีเพลงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ไม่เห็นพี่เต๋าในช่องเจ็ดกับกันตนานาน
ยี่สิบ ปีครับ
ยี่สิบปีเลย
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างครับกับแบบ
สนุกอยู่แล้วฮะ
น้องๆหลายคนที่ไม่เคยทำงานด้วยกัน
ก็จริงๆผมว่าเราทำงานกับใครก็ได้นะครับ ในเรื่องของ performance ในการทำงานหรือ quality เนี่ย ทุกคนมีมุมมองเดียวกัน แล้วก็ความมุ่งหวังเหมือนกันอยู่แล้วก็คือ ต้องการให้แบบละครออกมาดี
ที่ได้แฟนๆจะได้เห็นบทบาทของพี่เต๋าที่แปลกออกไปไหมครับ
แปลกอยู่แล้วครับ เพราะว่าผมเวลาเลือกเนี่ยเราจะเลือกในสิ่งที่ ที่มันมีความตื่นเต้นในเรื่องของการแสดง นะครับ ตัวเราตื่นเต้นนะครับ ผมเชื่อว่าคนดูก็ต้องตื่นเต้น
พี่เต๋าฝากละครจะได้ชมเมื่อไหร่
ครับ ลูกชายหัวใจเพชรเร็วๆนี้ครับกำลังจะปิดกล้องแล้ว ได้ดูแน่นอน ฟังเพลงด้วยนะ เจอกันครับ